นะครับกับพวกเราสองหมอลงทุนจากเพจสองหมอลงทุนนะครับวันนี้ก็มาพบกันในซีรี่ย์ดีๆที่ชื่อว่า MACD 3 นาทีรู้เรื่องนะครับรายการที่จะนำคุณผู้ชมผู้ฟังเข้าไปวิเคราะห์สินทรัพย์แบบคู่ๆนะครับเราให้เพื่อนสู่เพื่อนฟังนะครับเล่ากันง่ายๆสไตล์เพื่อนกันนะครับผมโดยใช้ Indicator MACD ผ่านแอป TradingView ดูจิตวิทยาตลาดไปด้วยกันนะครับวันนี้สินทรัพย์คู่ของเราคืออะไรไปดูกันเลยนะครับ เป็นหุ้นดังใน SET Index ประเทศไทยนะครับ SMPC นะครับ ก็คือบริษัทสามิตรถังแก๊สจำกัดมหาชนนั่นเองนะครับความน่าสนใจของบริษัทนี้คืออะไร ไปกันเลยครับเราจะเล่าให้ฟังนะครับเนื่องจากบริษัทนี้มี Asset Back เป็น หุ้นเป็นบริษัทนะครับเราก็จะเล่าพื้นฐานให้ฟังกันก่อนนะครับบริษัท สามิตรถังแก๊สนะครับมหาชนก่อตั้งเมื่อปี 2524 นะครับถือว่าเป็นผู้ผลิตถังแก๊สรายใหญ่ ของโลกนะครับระดับโลกเลยนะครับ เคยขึ้นไปถึงเบอร์หนึ่งของโลกนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็ เรียกว่า น้ำมันแพงนะครับคนก็ไปติด แก๊สรถยนต์กันเยอะนะครับ เพื่อนๆก็คงจะ ให้ความสนใจตัวนี้มากขึ้นนะครับเพราะว่าเขาผลิตตัวถังแก๊สที่ใช้ในครัวเรือนแล้วก็ ตัว accessory ของถังแก๊สแล้วก็ยังผลิตตัวของถังแก๊สที่ใช้ในรถยนต์ด้วยนะครับผมเชื่อว่าปริมาณก็ยังต้องการเรื่อยๆนะครับ ก็ไปดูตัว valuation กันเลยนะครับตัว valuation ตอนนี้ PE 9 เท่านะครับ PBV Book Value 2.89 เท่านะครับโดดเด่นด้วยปันผลนะครับสูงถึง 6% ต่อปีนะครับแล้วก็หนี้น้อยมากนะครับ 0.49 นะครับก็คือ หนี้น้อยกว่า1ก็ถือว่าน้อยก็น้อยมากนะครับในสถานการณ์โรคระบาดแล้วก็สงครามความไม่แน่นอนที่เนี่ยบริษัทที่มีหนี้น้อยอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นบริษัทที่น่าจับตานะครับโดยเฉพาะมีปันผลมาตลอดนะครับสบายใจนะครับถือกันแล้วยาวๆนะครับโดยก็ valuation ที่ถือว่าไม่แพงมากนะครับเพราะว่าโดดเด่นด้วย PE นะครับแค่ 9 เท่านะครับผม ก็คือพูดง่ายๆก็ลงทุนประมาณ 9 ปีคืนทุนนะครับถ้ายังเติบโตได้ระดับนี้นะครับ Book Value 2.89 เท่าก็ตีง่ายๆก็ราคานี้ซื้อแพงกว่าเจ้าของประมาณ 2 เท่ากว่าๆนะครับผม ตัว การเติบโตนะครับ เติบโตประมาณ 20-30% ต่อปีด้วยกันนะครับผมก็ลองพิจารณากันดูนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบใจก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมกันได้นะครับสำหรับตัว SMPC นะครับ หุ้นผลิตถังแก๊สระดับโลกนะครับ หรืออยากเข้าไปวิเคราะห์กันลึกๆเจาะลึกรายตัวนะครับ แล้วก็ไปประเมินกัน ยาวๆนะครับ แบบเพื่อนเล่าสู่เพื่อนฟังก็ไปจอยกันได้นะครับใน Facebook Group 2หมอขอลงทุนนะครับฟรีไม่มีเงื่อนไขนะครับ หุ้นกองทุนคริปโตนะครับ เรามีกันให้ครบเดินทางไปกันแบบเพื่อนกันนะครับผมหรือจะไปช่องทางอื่นในเพจ www 2หมอขอลงทุน Blockdit 2หมอขอลงทุน ตัวพอดแคสต์หรือตัว YouTube เราก็มีให้รับชมรับฟังกันได้นะครับผม เรามาดูตัว graph กันเลยดีกว่านะครับผม graph Time Frame มันพบว่ามีการตัดขึ้นของตัว MACD line นะครับ เส้นสีน้ำเงินตัดเส้น Signal line ขึ้นนะครับจากใต้น้ำนะครับนี่คือใต้น้ำนะครับผม ขึ้นมาอย่างแข็งแกร่งนะครับผมมี loop histogram สีเขียวเข้มนะครับแต่มีdrop ลงเล็กน้อยแล้วก็กำลังทะยานขึ้นใหม่นะครับบ่งชี้ว่ายังเป็นขาขึ้นอยู่ครับใน Time Frame มันของ SMPC แรงดียังไม่มีตกนะครับ ตัว Time Frame Week นี่พบว่ามีการตัดขึ้นของตัว MACD นะครับ เส้นสีน้ำเงินนะครับ MACD line ตัด Signal line สีแดงขึ้นอย่างแข็งแกร่งนะครับ มี loop correction histo เอ้ย มี loop histogram สีเขียวเข้มนะครับ แข็งแรงนะครับ Time Frame Week Time Frame มันเป็นขาขึ้นแข็งแรงนะครับผม ไปดู Time Frame Day กันเลยนะครับผม Time Frame Day พบว่าโอ้มีการย่อ correction เล็กน้อยนะครับ มีการตัดลงของตัว MACD line นะครับ เส้นสีน้ำเงินตัดเส้น Signal line สีแดงลงไปนะครับ มี loop correction histogram สีแดงจมลงใต้น้ำนะครับผม บ่งชี้ว่าใน Time Frame Day มีการย่อตัวหรือว่ามีการ correction อยู่นั่นเองนะครับผม เพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูนะครับผมจะเก็บยาวๆนะครับแบบสาย VI นะครับ ย่อแล้วเก็บเอาปันผล เอาการเติบโต หรือว่าจะเล่นแบบสายเทคนิคก็คือ เข้าตามออกตาม indicator ก็แล้วแต่กลยุทธ์นะครับผมอ่ะแล้วก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมครับ ขอบคุณครับ
และถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ดีๆ
สวัสดีครับ
มีประโยชน์อย่างนี้ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามผลงานต่างๆ เราได้ในช่องทางต่างๆ ดังนี้ ขอบคุณครับ